สนับสนุนโดยฮีโน่500 วิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่งพบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร งานบนเส้นทางวิศวกรรมครั้งที่ 10 Engineering New Gen 2015 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
มีคำถามมากมายนะครับว่าถ้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยของอองซานซูจีชนะศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วบทบาทของเธอจะเป็นยังไงเพราะว่าอองซานซูจีไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ วันนี้อองซานซูจีออกมายืนยันว่าถ้าพรรคของเธอชนะการเลือกตั้ง บทบาทของเธอจะอยู่เหนือประธานาธิบดี อะไรคือความหมายของคำว่าอยู่เหนือประธานาธิบดีติดตามได้จากคุณเทพชัย หย่องที่บ้านของอองซานซูจีกลางกรุงร่างกุ้ง
ถ้าดูจากจำนวนสื่อมวลชนที่มาร่วมในการแถลงข่าววันนี้นะครับเป็นทั้งสื่อมวลชนเมียนมาและสื่อมวลชนจากทั่วโลกก็ชัดเจนว่าอองซานซูจีนั้น เป็นนักการเมืองที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับความสนใจมากที่สุดนะครับถ้าเทียบกับการแถลงข่าวหรือกิจกรรมทางด้านการเมืองของพรรคการเมืองอื่นๆซึ่งรวมถึงพรรค USDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลที่ทหารหนุนหลังอยู่นั้น ก็ไม่เคยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนมากขนาดนี้ พูดถึงเรื่องสื่อมวลชนแล้วนะครับถ้าวันนี้นะครับใครได้เดินไปตามท้องถนน ในกรุงย่างกุ้งนะครับไปทางแผงหนังสือพิมพ์นะครับเกือบทุกฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาเมียนมา หรือภาษาท้องถิ่นอื่นๆ ภาพที่จะปรากฏบนหน้าแรกของหนังสือพิมพ์เหล่านี้ก็คือภาพของอองซานซูจี นะครับเนื้อหาส่วนใหญ่ก็ออกมาในแนวทางที่สนับสนุนพรรค NLD และอองซานซูจี แล้วสอบถามผู้คนนะครับที่ซื้อหนังสือพิมพ์เหล่านี้มาอ่านความเห็นก็ทิศทางเดียวกันหมดครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านทั่วไปเป็นคนรุ่นใหม่ ก็จะมองไปว่าทุกคนมีความคาดหวังสูงจากการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ ทุกคนมองเห็นความเปลี่ยนแปลงรออยู่ข้างหน้านะครับแน่นอนครับมีคำถามว่าเธอจะเป็นผู้นำรัฐบาลได้อย่างไรในเมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าคนที่จะมีอำนาจสูงสุดตามกฎหมายนั้น ต้องเป็นประธานาธิบดีเท่านั้นนะครับคำตอบของเธอว่าเธอมีแผนแล้วนะครับแต่เป็นแผนที่เธอไม่ยอมเล่าในรายละเอียดในการแถลงข่าวในวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อองซานซูจีพยายามย้ำตลอดก็คือว่า รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งถ้าพรรค NLD ของเธอนั้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งได้เสียงข้างมากอย่างเด็ดขาดก็คือรัฐบาลที่จะมีภาพของการเป็นรัฐบาลปลองดองแห่งชาติ เพราะเธอเข้าใจดีนะครับว่าพม่าทุกวันนี้เต็มไปด้วยความแตกแยกความขัดแย้งทางด้านการเมือง ทั้งในกลุ่มการเมืองเองนะครับและระหว่างชนกลุ่มน้อยและคนกลุ่มน้อยกับคนที่เป็นนักการเมืองหรือกลุ่มคนที่เป็นคนที่มีอำนาจในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อองซานซูจีประกาศแล้วย้ำหลายครั้งในการแถลงข่าววันนี้ก็คือการที่จะเริ่มกระบวนการที่จะนำไปสู่การปลองดอง แต่ประเด็นที่เธอถูกถามมากที่สุดก็คือที่เธอเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าเธอพร้อมจะเป็นผู้นำรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง เธออธิบายชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งนั้นเธอจะมีบทบาทอย่างมากในการกำหนดนโยบายแล้วก็ดูแลทิศทางการบริหารประเทศเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะเป็นประธานาธิบดีไม่ว่าจะเป็นคนจากพรรค NLD หรือไม่ก็ตามนะครับ เธอก็ยืนยันว่า คนคนนั้นจะต้องฟังนโยบายและฟังทิศทางของพรรค NLD เสมอนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีคำถามในเรื่องนี้นะครับว่าอองซานซูจีนั้นวางการย่างก้าวทางการเมืองของเธออย่างไรนะครับ ขณะนี้มี แรงงานชาวเมียนมาจำนวนมากครับที่เดินทางกลับจากประเทศไทยไม่ว่าจะมาทางเครื่องบินหรือว่า ข้ามชายแดนกลับมาเมียนมาเพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้อองซานซูจีบอกว่าเธอรู้สึกขอบคุณมากที่คนเหล่านี้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยทำงานในเมืองไทยยอมเสียสละนะครับเสียค่าใช้จ่ายเองแล้วก็ประสบความยากลำบากในการเดินทางกลับมาเพื่อใช้สิทธิ์ แล้วคนส่วนใหญ่ที่เราคุยด้วยนะครับโดยเฉพาะคน เมียนมารุ่นใหม่แล้วก็รวมทั้งคนเมียนมาที่เป็นแรงงานอยู่ในเมืองไทยแล้วกลับมาเพื่อจะเลือกตั้งครั้งนี้ก็พูดชัดเจนตรงกันนะครับว่าต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงในความหมายของคนเหล่านี้ก็คือการเลือกพรรค NLD นั่นเองเพราะว่าที่ผ่านมาอองซานซูจีและ NLD นั้นชูธงของการเป็นพรรคการเมืองของความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าใครก็ตามนะครับ ไปเจอผู้คนตามท้องถนนแล้วพูดคำว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ชัดเจนมากว่าคนเหล่านี้จะเลือกใครในการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้ คำถามหนึ่งที่อองซานซูจีถูกถามหลายครั้งในการแถลงข่าวเช้าวันนี้ก็คือว่าถ้าพรรค NLD ของเธอได้เสียงข้างมากในสภา เธอจะพยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่โดยเฉพาะประเด็นที่ห้ามเธอเป็นประธานาธิบดี เพราะว่าเธอมีสามีแล้วก็มีลูกเป็นชาวต่างชาติ คำตอบของเธอก็คือว่าคำถามหลายคำถามนั้นยังตอบไม่ได้ตอนนี้ ต้องรอให้การเลือกตั้งจบก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอตอกย้ำเสมอว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ เป้าหมายของ NLD และของเธอก็คือการให้พรรคของเธอนั้นได้ที่นั่งมากที่สุดถ้าได้ 100% ก็ยิ่งดีใหญ่เพราะว่าถ้าได้คะแนนเสียงอย่างท่วมท้นก็จะเป็นการส่งสัญญาณว่าเธอและพรรค NLD ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างล้นหลามเพราะฉะนั้น มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่จะนำไปสู่สร้างความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ผมเทพชัย หย่องและทีมงานชั่วโมงที่ 26 รายงานจากบ้านของนางอองซานซูจีที่อินยาเลกในกลางกรุงย่างกุ้งครับ
ฉ่วยมานเป็นอดีตประธานพรรค USDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของเมียนมา โดยส่วนตัวบอกว่าก็ต้องการให้พรรค USDP ชนะศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ แต่ผลประโยชน์ของชาติสำคัญกว่า และการร่วมมือกันระหว่างพรรคซึ่งรวมถึง NLD ของอองซานซูจีด้วย เป็นสิ่งที่จำเป็นต่ออนาคตของชาติ
นายฉ่วยมาน ประธานรัฐสภาวัย 68 ปี ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศที่เมืองพยู เขตพะโค ทางตอนใต้ของประเทศเมียนมาว่า พบกับนางอองซานซูจี หัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ NLD หลายครั้ง และมีความเห็นตรงกันหลายเรื่อง โดยมักพูดตรงกันอยู่เสมอว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อเสถียรภาพและการพัฒนาประเทศโดยความร่วมมือนี้จะดำเนินต่อไปในรัฐสภาชุดหน้า แต่เขาไม่ได้ระบุในรายละเอียดว่าจะร่วมมือกันอย่างไร หนึ่งในนักการเมืองทรงอิทธิพลของเมียนมารายนี้บอกว่า แม้เขาหวังให้พรรค USDP ชนะการเลือกตั้ง แต่ผลประโยชน์ของประเทศย่อมสำคัญกว่าความสนิทสนมส่วนตัวหรือของพรรค ความร่วมมือระหว่างพรรคการเมืองต่างๆ จึงเป็นสิ่งจำเป็นต่ออนาคตประเทศนายฉ่วยมานยืนยันด้วยว่าเขายังคงเป็นสมาชิกพรรคเพื่อสยบกระแสข่าวเรื่องถูกขับออกจากพรรคและพร้อมรับตำแหน่งประธานาธิบดีหากรัฐสภาให้ความไว้วางใจ อีกทั้งยังกล่าวถึงผู้นำประเทศคนใหม่ควรสานต่อกระบวนการสันติภาพกับกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ยังลงนามข้อตกลงหยุดยิงไม่ครบทุกกลุ่ม
วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่นายกรัฐมนตรีระเบิดอารมณ์ใส่สื่อมวลชน ที่ไปเขียนเชียร์ฝ่ายที่อาจจะอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล บอกว่ากลุ่มนี้เป็นพวกบ่อนทำลายชาติ และยังเหน็บแนมนักการเมืองบอกว่าเป็นชนวนของเหตุการณ์ความวุ่นวาย
คือบางครั้งเนี่ยบางทีก็ท่านถามไง ท่านถามไปทุกเรื่องถามละเอียดไอ้คนตอบก็บางทีก็อย่างผมนี่แหละ นะก็ตอบไปพูดไปเรื่อย บางทีมันไม่ใช่อะ เพราะนั้นคำถามเนี่ยมันสร้างสรรค์หน่อยแล้วกัน นะพอบอกว่า40 50คนเอาละใครมั่งอะไรกันชื่อมาลงโทษเมื่อไร มันไม่ใช่นะผมเห็นพูดแต่อำนาจกันอย่างเดียวไม่เห็นพูดว่าจะทำอะไรกันเลยไม่ต้องไปเขียนใหม่ให้มันยากถ้าทุกคนยอมรับกติกาว่าอ่ะเราจะให้ประเทศชาติมีการเปลี่ยนแปลงมันคงไม่ได้แก้ได้ด้วย รัฐธรรมนูญอย่างเดียวหรือกฎหมายอย่างเดียวหรือนักการเมืองหรือผมหรือรัฐประหารมันแก้ไม่ได้หรอกครับ มันต้องแก้ด้วยจิตสำนึก ของคนทุกคนว่ามันจะทำให้ประเทศปลอดภัยอย่างไร
นิตยสารฟอร์บมีการจัดอันดับบุคคลที่ทรงอิทธิพลทุกปี ปีนี้เป็นชื่อของประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูติน และเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันที่ปูตินเป็นบุคคลทรงอิทธิพลของโลก ส่วนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบารักโอบามาได้เพียงอันดับ 3 รองจากนายกรัฐมนตรีเยอรมนีแองเกลาเมเกิล
นิตยสาร Forbes ของสหรัฐเลือกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นบุคคลทรงอิทธิพลของโลกประจำปี 2558 เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันโดยให้เหตุผลว่าประธานาธิบดีปูตินเป็นบุคคลเดียวในโลกขณะนี้ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถทำได้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการการครองอันดับหนึ่งของประธานาธิบดีปูตินในปีนี้เป็นผลมาจากท่าทีของรัสเซียต่อวิกฤตการณ์ในซีเรียส่วนปีที่แล้วเขามีบทบาทสำคัญในวิกฤตการณ์ที่ยูเครน และการที่รัสเซียตัดสินใจในข้อตกลงการสร้างท่อก๊าซกับจีนที่มีมูลค่าสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์ซึ่ง Forbes ระบุว่าเป็นโครงการก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะที่การครองอันดับหนึ่งครั้งแรกของนายปูตินเมื่อปี 2556 เกิดจากการที่เขาถูกมองว่ามีลักษณะโดดเด่นในหลายด้านมากกว่าผู้นำประเทศอื่นๆโดยเฉพาะการนำเสนอให้ใช้ทางการทูตแก้ปัญหาในซีเรียอย่างสันติและเกลี้ยกล่อมให้ซีเรียส่งมอบอาวุธเคมีให้อยู่ในการครอบครองของนานาชาติและยังได้รับการยกย่องจากการให้ที่ลี้ภัยแก่นายเอ็ดเวิร์ด สโนเดนผู้เปิดโปงโครงการสอดแนมของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐหรือ NSA ส่วนอันดับ 2 ในการจัดอันดับปีนี้ตกเป็นของนางแองเกลา เมเคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีที่ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 5 ในปีที่แล้ว ส่วนประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐร่วงจากอันดับที่ 2 เมื่อปีที่แล้วลงมาอยู่อันดับที่ 3 โดยมีพระสันตะปาปาฟรานซิสและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนติดอยู่ใน 5 อันดับแรกของการจัดอันดับบุคคลผู้ทรงอิทธิพลของโลกในปีนี้ด้วย ในจำนวนบุคคลผู้ทรงอิทธิพลทั้ง 73 คนผู้ก่อตั้ง Facebook เว็บไซต์สังคมออนไลน์ยอดนิยมนายมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่ติดอยู่ในอันดับที่ 19 ก็ถือเป็นบุคคลที่มีอายุน้อยที่สุดติดอยู่ในการจัดอันดับด้วยวัยเพียงแค่ 31 ปี
และนี่คือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบวัน ศาลฎีกาพิพากษาแก้จำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญาเสี่ยขาววิสุขเสร็จสวัสดิ์ผู้บริหารซานติก้าผับ ฐานกระทำความประมาทเกิดเพลิงไหม้กลางผับคืนส่งท้ายปี 2551 จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 67 ราย บาดเจ็บกว่า100 ราย พร้อมให้บริษัทติดตั้งเอฟเฟกต์ชดใช้เงินญาติผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บกว่า 5 ล้านบาท เว็บไซต์ Media Business Asia รายงานว่าพรีเมียร์ลีกที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ลงนามในข้อตกลงให้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดการแข่งขันประจำฤดูกาล 2016 ถึง 2019 กับบริษัท beIN Sport ช่องรายการกีฬาทางโทรทัศน์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเครืออัลจาซีรา ที่คว้าสิทธิ์การถ่ายทอดสดในไทยและนิวซีแลนด์ไปครอง สิงห์ยื่นหนังสือถึงกระทรวงสาธารณสุขแจ้งดาราลงภาพเครื่องดื่มค็อกเทลหากผิดพร้อมยอมรับแทนศิลปินดารา ยันลานเบียร์ไม่ผิดกฎหมาย แต่นายแพทย์สมานฟูตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระบุความผิดทางอาญารับผิดแทนกันไม่ได้ รัฐบาลชุดนี้ดูเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันมากขึ้นแต่ว่ากลไกที่จะใช้จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าคุณเทพชัยพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา